ครับเราให้ดูพลอยเหลือบเขียวเป็นมรกตนะครับ อย่างนี้ครับพลอยไม่ได้เผา ก็สวยนะครับแต่ดูครับแสงไฟก็จะเห็นดาว เห็นเหลือบชัดกว่านี้ครับอันนี้ให้ดูเป็น ภาพธรรมดาว่า พลอยออกเขียวนะครับ เม็ดนี้ก็ออกเทา เม็ดนี้ก็ออกเทาครับเป็นดาวเหมือนกัน พลอยไม่ได้เผาครับพลอยตัวนี้เป็นพลอยธรรมชาติ แล้วก็ให้ดูในกล่องนะครับมันจะเหลือบเขียว สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจนจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ ผมไม่ได้ดูเป็นตัวอย่าง พลอยตัวอย่างนะครับ วันหน้าถ้าสนใจก็มาคุยถึงที่ได้ยินดีเพราะเราขายของแท้นะครับ เราต้องการที่จะให้ท่านรู้จักตัวเรา นะครับไม่ใช่หลบซ่อนในการขาย ของแท้ครับ ไม่ต้องกลัวเปิดขายอย่างเปิดเผย มาซื้อที่ถึงร้านเลยยิ่งดีครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ